ดีค่ะ วันนี้ก็ ฝนตกค่ะ ถึงแม้มันจะยังตกไม่แรงมาก ก็ ไม่ต้องไปไหนค่ะไม่ต้องทำอะไรเลย รอฝนหยุดก็จะออกไปหา ทำธุระกันนะคะแต่ข้อดีของการ ที่ฝนตกวันนี้ก็คือไม่ต้องออกไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ สบาย ก็จะมีไก่ หลบฝน เขาบอกกันว่าที่ฝนตกช่วงนี้ก็คือ ฝนตกลดดอกมะม่วงค่ะ ดูค่ะ ดูดอกมะม่วง เยอะมาก ปีนี้มะม่วงดกมาก ดกทุกต้นค่ะ นู่นก็ดกมาก